ตัวเฉลยกันครับ ไอหลิวครับ จัดเสียงเล็กครับวันนี้ครับ โอ้โหครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูครับ นี่ครับ จัดเสียงเล็กครับ ครับเจ้าหลิวผมครับนกต่อครับ นี่ครับเรามาดูเฉลยกันครับ เสียงเล็กครับ โอ้ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับเสียงเล็กครับ นี่ครับ นี่ครับเฉลยครับ อย่างสวยครับเสียงเล็กครับ เก็บแต้มแรกได้แล้วครับหมานแล้วครับ สุดยอดมากครับหลังสุดท้ายพอดีครับโอ้โหนี่ครับ คืนหลังสุดท้ายครับติดครับ เดี๋ยวขอปลดนกก่อนครับ ไอหลิวผมครับ นกต่อครับนี่ครับ ขอเก็บนกก่อนครับ